ทุกวันเลยนี่ดูดูเค้กกล้วยหอม กล้วยหอมเขาก็ปลูกเองนะ
เขาว่า เออผมได้ยินข่าวว่าเขาเขาเขาขายของรักษาตัวเองเหรอครับ
เขาป่วยเป็นมะเร็ง
อ๋อ
คนเนี้ย
รักษาลำไส้
ใช่เขาเป็นมะเร็งลำไส้แต่ว่านี่ดูกล้วยหอมเขาดิ
อ๋อ
ถุงละห้าพอดีคำนะคะ
เนี่ย
ใส่ถุงละห้าพอนะคะ
อืม อืมหอมมาก
อันนี้เราจะเน้นกล้วยอ่ะพี่ยา
อือหือ
มันจะเน้นคือจะเน้นกล้วยเพราะกล้วยเราปลูกเองมันไม่แพง
สุดยอดมากเลย ใครไม่ลองนะคือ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 พลาดอย่างนะ คือสุดยอดมากเลยหอมมากเลย หอมกล้วยอ่ะ
ต้องมาลองนะ ต้องมาลอง
อืม
อยากให้มาลองเองนะครับ
มันกรอบนอกนุ่มใน เคยกินแต่นุ่มทั้งลูกใช่ไหมพี่เอก
ครับ
แต่ว่าร้านเนี้ย กรอบนอกนุ่มในกล้วยหอม อืมอร่อยจริงอบใหม่ๆเนี่ยยังร้อนอยู่นะ
เราไม่ได้ใส่สีไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะ
อร่อย
ไม่ได้ใส่สีแล้วก็ได้
เนี่ยครับ